โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ วันนี้เก่งกันมากๆ เนาะ เก่งกันมากๆเลยนะแต่ละทีม
เก่งครับทุกคนเก่ง
เก่งมาก
ทุกคนเก่ง
มาก
ทุกคนเก่งมาก
มากครับผม
เก่ง
ก็เป็น
เยี่ยมจริง
เยี่ยมจริงๆอ่ะเยี่ยมจริงๆอ่ะเยี่ยมจริงๆ
ๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริง
อย่าทำท่าแบบไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
เอาล่ะ
ไม่มีอะไร
ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่อยากจะให้คุณซีกับคุณนุนิวฝากอะไรทักทายก่อนที่แบบว่าจะกลับบ้านกันหรือว่าทักทายกันแล้วกันนะคะ
ครับ
ๆ
นะคะ
ทักทาย
ครับ
ไม่ให้ไม่ให้กลับ
ไม่ให้กลับได้ครับไม่กลับแล้ว
ไม่ให้กลับอ่ะนั่งเลย
ครับก็
ครับ
ครับอืมครับพี่ชวลินหล่อมาก
เป็นกำลังใจให้นะขอบคุณมากครับผม
ครับครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่วันนี้มาหาแล้วก็อาจจะมารอกันตั้งนานเลยใช่ไหมครับอืมขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับ
อืมตอนนี้ก็ถ้าจะกลับเลยก็กลับบ้านดีๆนะครับ
ไม่
สิ่งไม่กลับได้ครับอยู่ในใจใช่ไม่ให้ไปไหนแล้วครับ
อ่าพูดแล้วนะอ๋อไม่ได้พูดกับเฮียเหรอ ก็ครับผมก็ขอบคุณ <laughs> ทุกคนมากๆนะครับที่วันนี้มาเล่นแฮชแท็กกำใจให้ดูมันดิแลนด์ด้วยเนาะก็ใกล้จะโชว์ใหญ่แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะครับผมครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับนี่ซันซิลนะครับผม Original แล้วก็ฝากงาน Beauty Bazaar ด้วยนะครับ
ใช่ครับขอบคุณนะครับวันที่สิบ
ขอบคุณทุกคนมากครับ
วันที่สิบเก้านี้เจอกันครับโอเค
ใครใครไปบ้าง
โอเค
ไปเยอะไหมอ่ะใครไปชูมือขึ้นหน่อยเร็วอุ้ย
ไป
ขอให้สนุกมีความสุขนะครับจะทำให้เต็มที่ฮะครับ
ครับ
อีกนิดนึงละกันฝากผลงานหน่อยตอนนี้มีผลงานอะไรที่ให้ซนๆได้ติดตามกันบ้างคะ
ครับก็นี่เลยครับวันที่สิบเก้าครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรออนไลน์ก็ซื้อได้นะครับมาดูกันเยอะๆนะเข้าใจไหมอืมครับ
ใช่
น่ารักมากๆจริงๆนะคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณซีคุณนุนิวด้วยค่ะ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารขึ้นมาถ่ายภาพกับคุณซีคุณนุนิวบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะท่านผู้บริหารจาก Unilever ค่ะ คุณณัฐ